สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กอีกแล้วนะครับวันนี้ มีพัดลมชาร์ปมาซ่อม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันด้วยกันเลยนะครับว่ามันเป็นอะไร ก่อนอื่นเราก็ถอด ดูแกนมันซะก่อนนะฮะว่ามันหมุนดีไหม ลูกค้าบอกว่าไม่หมุนนะครับไม่หมุนขั้นตอนแรกเราก็ดูแกนมันซะก่อนว่าฝืดหรือเปล่านะฮะ ครับแกนฝืดมากนะฮะ แกนฝืดมาก หมุนไม่ไปเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้มันไม่หมุน ก็มารื้อดูกันข้างในเลย ว่าฟิวส์มันจะขาดด้วยไหม แล้วนะครับตัด นะฮะ สำหรับชาร์ป ชาร์ป ก็ต้องถอดคอยออกก่อนนะครับถอดคอยออกก่อนทุ่นออกที่หลังนะฮะนี่นะฮะ ถอดคอยออกมาก่อนนะครับอย่างนี้นะฮะอย่าผิดขั้นตอนนะครับ ถ้าไปถอดทุ่นออกก่อนเนี่ยมันอาจจะถูทองแดงขาดนะครับไม่ได้นะครับต้องถอดคอยออกก่อนอย่างนี้ อ่าเรียบร้อยแล้วเราถึงจะเอาทุ่นออกที่หลังนะครับ ออกเรียบร้อยนะครับ ก็มาเช็คกันดูก่อนนะครับว่ามอเตอร์มันใช้งานได้อยู่หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าครับลองดูนะครับว่าถ้าใช้ได้มันจะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะฮะ ใช้ได้ครับสั่นเลย ได้ยินใช่ไหมครับ พอถอดออกปุ๊บจะหยุด นั่นแสดงว่า มอเตอร์ใช้ได้นะครับตอนนี้ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนฟิวส์ เราก็มาที่ขั้นตอนการเปลี่ยนบูชกันเลย ก็สรุปว่าตัวนี้เปลี่ยนแค่บูชแกนนะครับ ใส่ผ้าซับน้ำมันเพิ่มเข้าไปนะครับถอดแล้วเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ อย่าไปห่วงนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ถอดแล้วใส่เพิ่มเข้าไปเลย ส่วนวิธีการเปลี่ยนบูชนั้นผมได้ เอาขึ้นคลิปไว้หลายอันแล้วนะฮะแต่ไว้ผมจะลงให้ดูเพิ่มนะครับ วิธีเปลี่ยนแกนผมก็สอนไปแล้วนะครับในคลิป ที่ผ่านๆมานะฮะ ก็มาประกอบเลย เมื่อกี้นี้ถอดคอยออกก่อน ครับคอยออกก่อนเราก็ต้องใส่คอยกลับไปที่หลังนะครับเพื่อ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยพอถอดไม่ถูกตั้งไม่ถูกต้องเนี่ยไอ ตัวเนี่ยมันจะถูจนคอยเนี่ยขาดด้านในเห็นไหมฮะ นะวิธีการมันหลายยี่ห้อมันก็ออกด้านหน้าด้านหลังไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าเราออกผิดด้านมันก็อาจจะคอยมันจะขาดได้นะครับอันนี้เราใส่ทุ่นก่อนนะเราใส่ทุ่นก่อนแล้วก็ใส่คอยที่หลัง จำไว้นะยี่ห้อชาร์ป ใส่คอยที่หลังนะครับ นี่นะฮะใส่คอยที่หลัง เนี่ยใส่ที่หลังครับใส่ทุ่นเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ประกอบ เรามาดูนะครับว่าหมุนหรือเปล่านะฮะ เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้นะครับลักษณะการสู้มือก็โอเคจะได้นะฮะจะได้จะได้โอเค ก็แปลว่าเสร็จสิ้นนะครับตัวนี้บูทกับแกนเสียนะครับ เดี๋ยวผมประกอบ ให้เพื่อนๆดู ว่ามันหมุนจริงไหมไม่ใช่ใส่ใบเข้าไปแล้วมันหมุนเอื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อเช็คครับ ก็เรียบร้อยนะครับเวลาเปิดพัดลมก็แนะนำว่าอย่าไปกดสายค้างไว้นะไม่งั้นตอนออกตัวแล้วมันจะ หนืดๆหน่อยเพราะว่ามันมีเฟืองสายคอยถ่วงอยู่นะฮะ ครับก็ เป็นว่าเรียบร้อยนะฮะเสร็จสิ้น หมุนแล้วนะครับโอเค